สวัสดีครับผมแบงค์ caster ผมนะอยู่เกม PewDiePie Tuber อีกเช่นเคยครับผมหลังจาก part ที่แล้วก็ได้พัฒนาบ้านขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับผมนะตอนนี้บ้านผมก็พัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วผมนะก่อนอื่นมีหลายท่านบอกมาบอกเฮ้ยพี่เกม Pewdiepie มาเร็วๆมาเร็วทุกท่านยังไม่รู้กติกาของ channel ผมเหรอถ้าอยากได้คลิปไหนเยอะๆเร็วๆแล้วก็ต้องไลค์กันเยอะๆครับผมนะถ้ายิ่งไลค์เยอะผมยิ่งทำคลิปต่อไปได้เร็วขึ้นดังนั้นขอมากันจังไลค์กันซะหน่อยนะถ้าเกิดไลค์ยิ่งไลค์เยอะผมยิ่งลงเร็วโอเคงั้นก็มาดูห้องใหม่ของผมดีกว่าผมนะดูครับสภาพโดยรวมก็อัปเกรดมาจาก part ที่แล้วมาค่อนข้างมากเลยทีเดียวผมตั้งชื่อห้องนี้ว่าห้องฟิตเนสเกมมิ่งนั่นเองครับผมนะผมทำเป็นคอนเซปต์ไว้เว้ยเป็นร้านเกมที่มีผสมการสามารถออกกำลังกายในร้านได้ผมนะมาดูครับผมนี่ผมจะนำทางทีละอันคอนเซปต์ร้านนี้ก็จะประมาณนี้ผมนะทุกท่านก็จะเข้ามาจากทางนี้ใช่ไหมเมื่อเข้ามาแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออะไรก่อนได้จากนั้นเมื่อเข้ามาในตัวร้านแล้วสามารถเลือกว่าจะออกกำลังกายก่อนก็ได้นะหรือว่าจะเล่นแบดเล่นเทนนิสก็มีลูกเทนนิสและก็ไม้เทนนิสให้พร้อมสามารถเล่นออกกำลังกายอยู่ซุ้มนี้ได้เมื่อออกกำลังกายเหนื่อยมากแล้วก็มานั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้ได้ผมนะถ้าเกิดหิวแล้วก็มีพิซซ่ากองเบลเลอร์ให้หยิบกินได้อย่างฟรีๆครับผมนะนี่แหละครับโอ้โหครบวงจรร้านฟิตเนสเกมมิ่งโอ้โหโคตรครีเอทีฟเลยเนี่ยซึ่งผมก็ได้อะไรมาเยอะเลยจาก part ที่แล้วโอ้โห ส่วนนี้คือการอัพ skill ผมนะผมก็ได้เร่งความเร็วในการสร้างมา2ระดับเลยนะแล้วก็อัพ skill มาเรื่อยๆครับผมแล้วก็อัพ stream ให้เต็มตอนที่เราไม่เล่นเราก็จะได้ยอดวิวมาเพิ่มขึ้นผมนะผมอัพเต็มหมดเลยแล้วก็แน่นอนว่า gaming อัพเต็มหมดแล้วเหลือแค่รอตอน sub แสนก็จะอัพพวกนี้ต่อผมนะ skill ถือว่าไปได้ดี เหี่ยวมาเยอะมันก็มาบ่อยเหลือเกิน แล้วก็ผมขอโชว์ของที่ปลดล็อกดีกว่าตอนนี้ผมเลเวล11แล้วผมนะ <laughs> อัพมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าเกิดเลเวล11แล้วของที่ปลดล็อกได้มันจะมีของพวกนี้ผมนะมีโต๊ะที่จะเพิ่มสาย gaming มีกรองให้ด้วยผมนะกำลังสร้างอยู่แต่ผมคงจะไม่ลงเพราะว่าร้านผมไม่ค่อยกับกรองเท่าไหร่ไม่เข้ากัน มีโคมไฟมีป้ายใหม่มีพื้นใหม่แล้วก็มีไข่มีไม้เทนนิสใหม่นี่คือของที่ปลดล็อกได้ตอนเลเวล11นะผมนะแต่ของแต่อย่างนี่ราคาเฉียด 300,000 ทั้งนั้นเลยครับดังนั้นทุกท่านต้องอัปเกรด skill มาให้ดีถึงจะมีตังรองรับได้แต่ว่าตอนนี้ผมอัปเกรดมาเยอะแล้วไง ยอดวิวผมเลยได้เกือบเป็นแสนแต่ละครั้งอยู่แล้วดังนั้นจะซื้อของพวกนั้นไม่ยากเท่าไหร่ มาดู quest หน่อยสิใช่ quest ผมต้องซื้อกลองมาถึงจะทำสำเร็จนี้ได้ผมกำลังทำอยู่โอเคต้องสร้างวิดีโอธรรมชาติ2อันเดี๋ยวค่อยทำแล้วก็สำรวจ5ห้องโอเคงั้นก็เช่นเคยเราจะไปสำรวจห้องของทุกท่านนะผมนะโอเควันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ gift นิดหน่อยผมนะ gift ก็คือของขวัญที่จะได้รับเมื่อมีคน add เรามาหรือเรา add เขาไปแล้วสามารถให้ได้เหมือนกันเราสามารถให้และก็รับของขวัญได้ยิ่งมีคน add เรามากเท่าไหร่แล้วยิ่งได้ของขวัญเยอะเท่านั้นนะผมนะอย่างตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะ add ผมเยอะมากเนี่ย follower นี่คือคนที่ add เราผมนะมีตั้ง 2,500 กว่าคน <laughs> ทุกท่าน add ผมมาตั้ง 2,500 กว่าคนทำให้ผมสามารถได้ gift จากทุกท่านเนี่ยเยอะมากตอนนี้ถ้าท่านกดส่ง gift มาเนี่ยถ้าเกิดผมมี follower เยอะแล้วผมกดรับ gift มาผมจะได้โคตรเยอะผมนะดังนั้นเดี๋ยวผมจะได้ดูว่าผมได้เยอะขนาดไหนโอเค นี่คือกิฟต์ที่ได้มาจากผู้ติดตาม 2,500 คน จะเยอะขนาดไหนทุกท่านลองดูครับผมนะบ่า กิฟต์ที่ follower ให้มา 603 กิฟต์ ตึงได้อะไรมาบ้าง ยอดวิวแสน sub 400 ธนบัตร 5 แล้วก็ของขวัญอีก 2 เป็นยังไงครับผมนะ กิฟต์ที่ได้มาโคตรเยอะ ยิ่งผู้ติดตามเยอะเท่าไหร่ที่กิฟต์ที่ได้มายิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเทคนิคที่ผมจะบอกให้ทุกท่านทำก็คือทุกท่านลองไปนัดกัน add ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างผมนะ เขียนชื่อตัวเองไว้แล้วก็มาแลกกัน add ว่าเฮ้ยฉัน add มา add กลับ add มา add กลับ add มา add กลับทำให้เวลาส่งกิฟต์หรือรับกิฟต์อะก็จะได้กันเยอะขึ้นไงยิ่งมีคนติดตามเยอะเท่าไหร่ดังนั้นทุกท่านไปหาคนติดตามมาไปเรียกบอกว่าเฮ้ยมามาเดี๋ยวฉัน add แลกกัน add ถ้าแลกกัน add มันก็จะดีไปแลกกัน add ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่าง ยิ่งคน add เรามาเท่าไหร่ยิ่งได้ของขวัญเยอะเท่านั้น ดังนั้นไปหาคน add นะครับทุกท่านแน่ แล้วเดี๋ยวผมโชว์ของขวัญก่อนเมื่อกี้ผมได้ของขวัญมาใช่ไหม เปิดกล่องดู ของขวัญที่ผมได้มาเมื่อกี้อีก2กล่องดูที่ผมได้อะไรมาบ้าง มาเปิดกันเลยผมนะ อะไรวะเนี่ย เห็นเงาแล้วดูไม่ค่อยออก เปิดมา เปาะ ต้นไม้ครับผมนะ <laughs> เวลต้นไม้ up เลยผม ยิ่งแต่ผมเวล11แล้วเลเวลขึ้นยากมากผมบอกตรง แล้วก็ของขวัญอีกอันนึงที่ได้มาก็คือนี่ อะไรวะเนี่ยเครื่องสำอางโอ้ทุกท่านให้เครื่องสำอางมาของผมขอบคุณมากครับผมนะ <laughs> และตังค์ผมก็ได้มาเยอะเลยตอนนี้ตังค์ผม400,000แล้วผมจะซื้อของหน่อย สมองผมมีให้ up แล้วแต่ว่าผมรอ up นี้อยู่สมอง50เพิ่มภารกิจประจำวันได้อีก1อันผมรอ50ก่อนรอไปกันโอเคกิฟอีกแล้วเหรอท่านให้ผมมาอีกแล้วเนี่ย เอามาอีกรอบ สามารถรอจนกว่าจะได้เยอะๆแล้วค่อยกดทีเดียวก็ได้ผมนะไม่ต้องคอยกดบ่อยๆเพราะว่ามีคนส่งทีแล้วก็ได้รับทีแล้วก็รอกดทีเดียวตอนเย็นๆก็ได้ไปทำงานก่อนกลับมาค่อยเปิดกิฟทีเดียวอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าผมสามารถส่งกิฟให้ทุกท่านได้เช่นกันแต่ว่าผมต้องรออีก2ชั่วโมงเพราะว่าผมเคยส่งไปก่อนหน้านั้นแล้วผมที่พวกที่ add มานี่ผมส่งกิฟไปให้แล้วผมนั้นแลกกันส่งแลกกันส่งมาผัดกันแลกเปลี่ยนกิฟกันดีกว่า โอเคงั้นเราก็มาสำรวจห้องของทุกท่านใน part นี้กันบ้างดีกว่าผมก็ add มาเยอะอยู่นะ ผมก็เพิ่มการ add มาบ้างรอบนี้ผมจะขอไปสำรวจห้องของคนที่เลเวลสูงๆหน่อยละกันเพราะห้องเขาน่าจะสวย เริ่มจากคุณโครโนสดีว่าละกันผมเคยไปอย่างผมจำไม่ได้นะว่าผมเคยเข้าห้องไหนไปแล้วก็ลองสุ่มดูแล้วกันปะ โครโนสดีว่า เข้ามา ใช่ห้องนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาผมนะ เป็นห้องที่ดู นิ่มๆดีครับผมนะเป็นอะไรที่เรียบๆไม่ต้องหวือหวาอะไรมากแมวนอนบนกล่องลังไม้ อาจจะผสมผสานหลายสไตล์ที่มันอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันบ้างทำไมกระจก <laughs> ทำไมนักร้องจะร้องเพลงร้องเพลงไปส่องกระจกไปนี่เนื้อเพลงไงเวลาร้องเพลงก็ดูกระจกไปอ๋อแล้วก็เล่นอะไรไปอ๋อ เขาน่าจะเล่นสายดนตรีผมนะพวกอุปกรณ์สายดนตรีนี่เพียบเลยโอเค นานๆจะเจอห้องคนเล่นสายดนตรีส่วนใหญ่เป็น gaming ครับผม นี่คนห้องเป็นห้องที่เรียบดีผมจะถือว่าจัดได้สวยงามแหละไม่รกมากหรืออะไรมากก็ยังพอดูได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีคอนเซปต์ที่แน่นอนสักเท่าไหร่ อาจจะไปเพิ่มเติมรายละเอียดของห้องเพิ่มอีกนิดนึงก็จะดีครับผมนะโอเคนี่คือห้องของคุณโครโนสดีว่าผู้อ่านผิดก็ส่งเข้าไปนะโอเค มาดูห้องต่อไปกันบ้างดีกว่า ห้องคุณอะไรที่ผมยังไม่ได้เข้าไป ทานนโลเกมมิ่งใช่นี่ผมยังไม่เคย <laughs> ผมต้องจำด้วยนะว่าผมเคยเข้าห้องไหนไปแล้วบ้างวะ <laughs> เข้าห้องนี้บ้างมา ห้องของคุณทานนโล ห้องนี้ ชอบโปสเตอร์ที่ติดตรงกำแพงมากครับผมนะติดเป็นแบบว่าโหเรียงกันเป็นระเบียบดีมากอะแต่ละรูปนี่แล้วก็ดูแล้ว เหมือนจะเป็นห้องดนตรีแต่ว่าเครื่องดนตรียังน้อยไปหน่อย แล้วก็มีกลองมา อยู่ข้างหลังนี่ดื้อๆเลยตรงเนี้ยผมชอบแค่ส่วนเนี้ยผมชอบมันดูเป็นละเอียดดีแต่ว่าข้างหลังนี่ค่อนข้างจะรกไปหน่อยครับผมนะดูจัดและยังไม่ค่อยจะมีคอนเซปต์สักเท่าไหร่โดยรวมแล้วเหมือนกับว่าเอาตู้มายัดให้มันดูรวมกันเฉยๆ กลองเนี่ยผมน่าจะหาอะไรมาตกแต่งรอบๆกลองผมนะเพราะกลองมันมาอยู่เดี่ยวๆดุ้นๆตรงเนี้ยมันจะดูโหวงๆไปน่าจะเอาอะไรมาตั้งรอบๆกลองให้มันดูเป็นอย่างเดียวกัน คีย์บอร์ดก็ได้คีย์บอร์ดมาตั้งข้างๆกลองมันก็จะดูเป็นกลุ่มดนตรีใช่ไหมล่ะอะไรแบบนี้โอเคนั่นคือคำแนะนำของผมนะ <laughs> คิดกันเองคิดกันเอง ห้องเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นสายดนตรีคนเล่นสายดนตรีเยอะเนี่ย งั้นต่อไปผมดูห้องคุณข้าวสวยบ้างแล้วกัน <laughs> ชื่อน่ารักดีขอดูหน่อยห้องคุณข้าวสวย ว้า ห้องอนุรักษ์ธรรมชาตินะผมนะเฮ้ยชอบชอบชอบ เป็นการตกแต่งโดยใช้ลังกระดาษไม้จากธรรมชาติแล้วก็ปลูกต้นไม้โอ้โหมีเทียนแล้วก็เลี้ยงสัตว์จำนวนมากเลี้ยงแมวเน้นแต่แมวดีกว่าเลี้ยงแมว4ตัวเลย <laughs> เป็นห้องแนวธรรมชาติที่รักการเลี้ยงสัตว์ เฮ้ยผมชอบบรรยากาศของห้องนี้มาก แต่พื้นอาจจะต้องไปปรับเรียบหน่อยผมจำได้ว่ามันมีพื้นลายหญ้าใช่ไหมน่าจะเอาหญ้าถ้าเอาพื้นลายหญ้ามาแปะน่าจะดีนะเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็นสวนให้สัตว์อะไรแบบนี้ถ้าคุณจะทำห้องแนวสัตว์เลี้ยงนะ ผมชอบมากเลยเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากแต่ลูกบาสไม่รู้โดดออกมาได้ยังไงนะ <laughs> น่าจะใส่ต้นไม้เพิ่มมากกว่าลูกบาสมันโดดออกมาไงแต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นห้องที่ดูรักธรรมชาติที่ผมชอบคอนเซปต์รักธรรมชาติมาก ถ้าเพิ่มต้นไม้อีกนิดแล้วก็ทำให้ห้องมันดูเขียวขจีขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็ แต่ตอนนี้เขาเลเวลแค่เลเวล6อยู่ใช่ไหมแต่ยังเพิ่มอะไรได้ ยิ่ง up level ผมนะจะได้ปรับแต่งให้ห้องกลายเป็นอะไรที่ธรรมชาติสุดๆผมชอบมากบรรยากาศแบบนี้ชอบบรรยากาศห้องมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคผมไปดูห้องมาเยอะแล้วก็น่าจะเสร็จ quest ดูห้อง5ห้องแล้วกดมา โอเค โอเคผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนผมนะก็จบแล้วสำหรับการสำรวจห้องฟิตเนสเกมมิ่งของผมเป็นไงบ้าง ถ้าทุกท่านที่ add ผมไปทุกท่านก็สามารถคอยดูส่องว่าผมทำอะไรได้บ้างนะ อาจจะมีหลายท่านแอบดูผมแล้วก็ได้แอบดูว่าผมกำลังวางโต๊ะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น อาจจะได้เห็นวิธีการสร้างห้องนี้ ถ้าเกิดทุกท่าน add ผมมาแล้วคอยแอบดูนะ ผมก็คงจะสร้างอะไรไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมมีตังค์ตั้ง500,000เดี๋ยวต้องไปซื้อของบ้างแล้ว ก็คงจะปรับเปลี่ยนห้องไปด้วยผมนะ ผมยังไม่หยุดแน่นอนอยู่แล้ว แต่ผมชอบคอนเซปต์ห้องผมมากเว้ยห้องฟิตเนสเกมมิ่งออกกำลังกายแล้วก็เล่นเกมไอ้ยาถ้าทุกท่านมีห้องที่น่าสนใจก็อย่าลืมผมนะไปแลกเปลี่ยน ID กันที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้แลกเปลี่ยน ID กันไป add คนอื่นแล้วก็บอกให้คนอื่นมา add เราเราก็จะได้มีคนติดตามแล้วก็ได้ gift แลกเปลี่ยน gift กันเยอะๆผมแนะนำให้ไปแลกเปลี่ยน gift กันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างไปลองดูกันได้โอเคครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่จะไปให้ผมนะอย่าลืมผมนะ ถ้าเกิดอยากดูต่อเร็วๆก็ต้องอย่าลืมไลค์กันเยอะๆนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับเพื่อนฝูง